วัฒนธรรมร่วมสมัยกับเยาวชนไทยยุคใหม่ จัดทำโดยพระวิทูล ชัยทอง นิสิตพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาพระพุทธศาสนา รหัสนิสิต 6757501013 นำเสนอดร.อุมารินทร์ เลิศสหพันธ์ อาจารย์ประจำวิชาวัฒนธรรมไทย มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย จัดทำขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาวัฒนธรรมไทย รหัสวิชา 000226 หลักสูตรพุทธศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2568 เพื่อให้ได้ศึกษาหาความรู้ในเรื่องวัฒนธรรมร่วมสมัยกับเยาวชนไทยยุคใหม่ เพื่อเป็นแนวทางให้สามารถเข้าใจในความเป็นมาและความหมายของวัฒนธรรมร่วมสมัยกับเยาวชนไทยยุคใหม่ และการนำหลักธรรมคำสอนในพระพุทธศาสนาเข้ามาประยุกต์ใช้ในสถานะการปัจจุบัน เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาค้นคว้าต่อไป บทนำ ความหมายและความสำคัญของวัฒนธรรมร่วมสมัย วัฒนธรรมร่วมสมัย หมายถึง รูปแบบพฤติกรรม ค่านิยม ความคิดสร้างสรรค์ และการแสดงออกที่เกิดขึ้นในสังคมไทยยุคปัจจุบัน โดยเฉพาะเยาวชนที่เข้าถึงเทคโนโลยีและสื่อดิจิทัลอย่างกว้างขวาง ทำให้เกิดการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมดั้งเดิมกับวัฒนธรรมต่างชาติ เช่น K-pop J-pop แฟชั่นตะวันตก ภาษาอังกฤษและเทคโนโลยีใหม่ๆ วัตถุประสงค์ ศึกษาและวิเคราะห์วัฒนธรรมร่วมสมัย ที่แพร่หลายในสื่อสังคมกับเยาวชนไทย ระบุปัญหาและสาเหตุที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของเยาวชนยุคใหม่ เสนอเป้าหมาย ผลลัพธ์ที่คาดหวัง และแนวทางปฏิบัติที่นำไปใช้ได้จริง เปิดพื้นที่สะท้อนเสียงของเยาวชนและผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ขอบข่ายเนื้อหา ศึกษาเฉพาะวัฒนธรรมร่วมสมัยที่เกี่ยวข้องกับเยาวชนไทยในสื่อสังคมดิจิทัล โดยใช้กรณีศึกษา ข้อมูลสถิติ กิจกรรมผู้เรียน Reflection และเปรียบเทียบกับต่างประเทศ ผลลัพธ์การเรียนรู้ที่คาดหวัง วิเคราะห์อิทธิพลของวัฒนธรรมร่วมสมัยต่อพฤติกรรม และค่านิยมของเยาวชนไทย สังเคราะห์แนวทางปรับตัวและประยุกต์ใช้วัฒนธรรมร่วมสมัย อย่างมีอัตลักษณ์ สื่อสารและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเกี่ยวกับวัฒนธรรมร่วมสมัย อย่างมีเหตุผล สะท้อนความคิดและประเมินผลกระทบจากการรับวัฒนธรรมร่วมสมัย ในชีวิตประจำวัน หลักธรรมกับการนำเสนอใช้โครงสร้างหลักอริยสัจ 4 ในพระพุทธศาสนาได้แก่ ทุกข์ การระบุปัญหา สมุทัย การวิเคราะห์สาเหตุ นิโรธ เป้าหมาย และผลลัพธ์ที่คาดหวัง มรรคแนวทาง หรือวิธีแก้ปัญหาเพื่อให้ศึกษาเป็นระบบและลึกซึ้ง การระบุปัญหา ทุกข์ การตั้งปัญหาวัฒนธรรมร่วมสมัยในสื่อสังคม สร้างผลกระทบต่อเยาวชนไทยในด้านค่านิยม การใช้ภาษา การแต่งกาย พฤติกรรม การบริโภคสื่อ และการสร้างอัตลักษณ์ โดยมีแนวโน้มที่เยาวชนจะเลียนแบบวัฒนธรรมต่างชาติ และละเลย การวิเคราะห์สาเหตุ สมุทัย สาเหตุสำคัญ พบว่าเยาวชนไทยถึง 92% ใช้สื่อสังคมออนไลน์เป็นประจำทุกวัน นอกจากนี้ ร้อยละ 78 ของเยาวชนไทยติดตามศิลปินต่างชาติอย่างต่อเนื่อง ขณะที่มีเยาวชนเพียง 32% เท่านั้นที่เข้าร่วมกิจกรรมวัฒนธรรมไทยอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง การระบุปัญหา ทุกข์ การตั้งปัญหา 1. การเข้าถึงสื่อสังคมออนไลน์อย่างไร้ขีดจำกัด ในยุคดิจิทัล เยาวชนไทยเข้าถึงข้อมูลและวัฒนธรรมจากทั่วโลกตลอด 24 ชั่วโมงผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ ซึ่งกลายเป็นพื้นที่สร้างตัวตนใหม่ การรับชมคอนเทนต์ต่างประเทศ เช่น K-POP หรือแฟชั่นญี่ปุ่น ส่งผลให้ซึมซับค่านิยม ภาษา และพฤติกรรม แม้จะช่วยเปิดโลกทัศน์ แต่ก็ทำให้เยาวชนให้ความสำคัญกับกระแส และลดความสนใจวัฒนธรรมไทยดั้งเดิม 2. ระบบการศึกษาขาดการปลูกฝังคุณค่าทางวัฒนธรรมไทย ระบบการศึกษาไทยยังเน้นเนื้อหาวิชาการมากกว่าการปลูกฝังคุณค่าทางวัฒนธรรม และอัตลักษณ์ไทย แม้จะมีวิชาที่เกี่ยวข้อง แต่การสอนส่วนใหญ่มักเน้นทฤษฎีขาดการเชื่อมโยงกับชีวิตจริง เมื่อเยาวชนไม่ได้รับการปลูกฝังวัฒนธรรมไทยตั้งแต่เด็ก การรับวัฒนธรรมต่างชาติจากสื่อออนไลน์จึงง่ายและรวดเร็ว ส่งผลให้เกิดความสับสนในอัตลักษณ์ และขาดความภาคภูมิใจในความเป็นไทย 3. อิทธิพลของกลุ่มเพื่อนและอินฟลูเอนเซอร์ กลุ่มเพื่อนและอินฟลูเอนเซอร์ในโซเชียลมีเดีย มีอิทธิพลต่อพฤติกรรมและค่านิยมของเยาวชนไทย โดยเฉพาะในวัยรุ่นที่ต้องการการยอมรับจากกลุ่มเพื่อน การเลียนแบบไอดอลหรือบุคคลดังในโซเชียลมีเดีย เช่น K-POP หรือเน็ตไอดอลเป็นเรื่องปกติ พฤติกรรมเลียนแบบนี้ครอบคลุมตั้งแต่การแต่งกาย ภาษา สินค้า และทัศนคติ ความนิยมวัดจากยอดไลค์และผู้ติดตาม อาจทำให้เยาวชนละเลยคุณค่าทางวัฒนธรรมไทยที่ถูกมองว่าไม่ทันสมัย 4. โครงสร้างครอบครัวและชุมชนเปลี่ยนแปลง โครงสร้างครอบครัวไทย เปลี่ยนจากครอบครัวขยายเป็น ครอบครัวเดี่ยวมากขึ้น พ่อแม่ต้องทำงานนอกบ้าน จึงมีเวลาถ่ายทอด วัฒนธรรมไทยให้ลูกน้อยลง ชุมชนในเมืองมีความเชื่อมโยงทางสังคม ที่หลวมกิจกรรมวัฒนธรรมไทย เช่น งานบุญและประเพณีท้องถิ่น จึงลดความสำคัญในชีวิตประจำวันของเยาวชน กรณีศึกษาเปรียบเทียบ เกาหลีใต้ รัฐบาลเกาหลีใต้ ประสบความสำเร็จในการส่งออกวัฒนธรรม เคป๊อปดนตรี ภาพยนตร์ และแฟชั่น ผ่านนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ โดยการลงทุนและสนับสนุนอุตสาหกรรมบันเทิง ควบคู่กับการปลูกฝังวัฒนธรรมดั้งเดิม เช่น การเรียนรู้ประวัติศาสตร์ การสอนภาษาท้องถิ่น และจัดกิจกรรมประเพณีในโรงเรียน นโยบายนี้ช่วยสร้างสมดุลระหว่างความทันสมัย กรณีศึกษาเปรียบเทียบ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีการเปิดรับวัฒนธรรมตะวันตกอย่างกว้างขวางผ่านสื่อ สินค้า และแฟชั่น แต่ยังสามารถรักษาเอกลักษณ์ของตนเองผ่านเทศกาลท้องถิ่น งานศิลปะ วรรณกรรม และอาหารญี่ปุ่น ในโรงเรียน ญี่ปุ่นยังมีวิชาวัฒนธรรมท้องถิ่น และกิจกรรมประเพณีที่เด็กๆ ต้องเข้าร่วมทุกปี
เป้าหมายและผลลัพธ์ที่คาดหวัง นิโรธ เป้าหมายที่คาดหวัง เยาวชนไทยสามารถเลือกและประยุกต์วัฒนธรรมร่วมสมัย ได้อย่างเหมาะสมกับบริบทไทย มีอัตลักษณ์และความภูมิใจในความเป็นไทย มีทักษะกลั่นกรอง เลือกเสพสื่อและวัฒนธรรมอย่างสร้างสรรค์ แนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม 1. ในโรงเรียน บูรณาการวัฒนธรรมร่วมสมัยในหลักสูตร เช่น โครงงานศิลปะไทยร่วมสมัย จัดกิจกรรมวันวัฒนธรรมร่วมสมัย เปิดเวทีให้เยาวชนแสดงออกตามความถนัด 2. ในชุมชน สร้างชมรมเยาวชนรักวัฒนธรรมร่วมสมัย ร่วมกับผู้นำชุมชนส่งเสริมกิจกรรมครอบครัว เช่น ประกวดทำอาหารไทยประยุกต์ แนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม 3. เชิงนโยบาย หน่วยงานรัฐออกแบบโครงการสนับสนุนเยาวชนผลิตสื่อร่วมสมัย ที่มีเนื้อหาเชิงวัฒนธรรมไทย จัดอบรมครูและผู้ปกครอง ให้เข้าใจและส่งเสริมการสร้างสมดุลทางวัฒนธรรม
การประเมินผล สำรวจและประเมินผลการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเยาวชน ก่อนและหลังเข้าร่วมกิจกรรม สัมภาษณ์และเก็บข้อมูลจากผู้ปกครองและครูเกี่ยวกับทัศนคติที่เปลี่ยนไป ท้ายกิจกรรม ให้เยาวชนแต่ละคนเขียน reflection สะท้อนความคิดและความรู้สึกหลังร่วมกิจกรรม เช่น ฉันได้เรียนรู้อะไรเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทย และวัฒนธรรมร่วมสมัย ฉันจะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันอย่างไร
เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นชาวไทยเป็นคนไทย ควรร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยอันดีงามที่บรรพบุรุษได้ฝากไว้ ไม่ว่าจะเป็นอาหารไทยมีศิลปะการจัดตกแต่ง เช่น การแกะสลักผักผลไม้ นอกจากนี้แต่ละภาคก็จะมีอาหารประจำถิ่น เช่น อาหารเหนือข้าวซอย อาหารอีสาน ลาบ ส้มตำ อาหารใต้ แกงไตปลา อาหารกลาง ต้มยำปลาทูต้มเค็ม อาหารไทยมีความหลากหลายทั้งรสชาติ สีสัน และวิธีการปรุง โดยมักจะเน้นรสเปรี้ยว เค็ม หวาน เผ็ด เช่น ต้มยำกุ้ง ส้มตำ ผัดไทย แกงเขียวหวาน อีกทั้งยังมีศิลปวัฒนธรรมนาฏศิลป์ไทย เช่น รำไทย โขน ละคร ซึ่งแสดงถึงความอ่อนช้อยและท่วงท่าที่มีความหมายในแต่ละท่า ประเพณีท้องถิ่น เช่น บุญบั้งไฟของภาคอีสาน การตักบาตรเทโวของภาคกลาง งานแห่เทียนพรรษาของภาคอีสานเหนือ เป็นต้น เทศกาลเหล่านี้มักจะมีการละเล่นพื้นบ้าน ขบวนแห่และงานรื่นเริง ทั้งยังมีภาพจิตรกรรมฝาผนังในวัดวาอาราม พระบรมมหากษัตริย์วัง พระพุทธรูป วิหาร เจดีย์ ซึ่งมักจะมีลวดลายไทยและสีทองเป็นเอกลักษณ์ และที่สำคัญยังมีวัฒนธรรมที่โดดเด่น เช่น ศาสนาและความเชื่อ ศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ และมีอิทธิพลสูงต่อวิถีชีวิต เช่น การทำบุญ ตักบาตร การบวชพระ การเวียนเทียนในวันสำคัญทางศาสนา นอกจากนี้ยังมีความเชื่อเรื่องผี วิญญาณ ศาลพระภูมิ การไหว้เจ้าที่ การบนบานศาลกล่าว รวมถึงความเชื่อเรื่องโชคลาง เช่น การดูดวง การสวมเครื่องรางของขลังเป็นต้น
บทสรุปการนำเสนอข้อมูลนี้ ชี้ให้เห็นว่าวัฒนธรรมร่วมสมัยในสื่อสังคม มีอิทธิพลสูงต่อเยาวชนไทย ทั้งในด้านบวกและลบ การสร้างสมดุลระหว่างการเปิดรับวัฒนธรรมใหม่ กับการรักษาอัตลักษณ์ไทยจึงเป็นเรื่องสำคัญ ข้อจำกัดของข้อมูลในการนำเสนอ การเก็บข้อมูลเน้นกลุ่มเยาวชนในเขตเมือง อาจไม่สะท้อนบริบทชนบททั้งหมด ข้อมูลเชิงสถิติส่วนใหญ่เป็นภาพรวม ยังขาดการแยกตามภูมิภาค ระยะเวลาในการรวบรวมข้อมูลและสัมภาษณ์มีข้อจำกัด
ท้ายที่สุดนี้ ผู้จัดทำหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ข้อมูลนำเสนอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง หรือนิสิตนักศึกษาที่กำลังหาข้อมูลเรื่องนี้อยู่ หากมีข้อแนะนำหรือข้อผิดพลาดประการใด ผู้จัดทำขอน้อมไว้และขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอความสุขสวัสดี ความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ความงอกงามในศีลในธรรม จงบังเกิด ธรรมอันเลิศ พรอันใดประเสริฐ ขอจงบังเกิดแด่ทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ ขอกล่าวคำว่า สวัสดี และขอขอบคุณ